สูงเลย
จากสปป.ลาว20 บาทนะครับ
ใส่เลยอ่ะ
ขออนุโมทนาสาธุการได้นะครับ
เออ ไอ้
เดี๋ยว
<laughs>
ตัวข้าวเปลี่ยนเราไม่ได้ แต่ คนเขียนผู้อ่านก็ออกอ้าวยังก็ อยู่ด้านโน้น
เออ
ครับผม
เบอร์11
ด้านโน้นครับ อันนี้ก็ขอให้ครอบครัว
ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าเล็กหนึ่งผืน
ภูมิชาลีและสุวรรณไตรนะครับสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ร่ำร่ำรวยรวยอ้าว
สูงมากเลยพี่ตุน
<laughs> สูงขึ้นเลย
แล้วร่มทั้งคู่นี่ก็
อันนี้ไม่ต้องลงมาลูก
คงจะเป็น
รถเดี๋ยวแป๊บนึงยืนตรงนี้ก่อน
ทัวร์เนาะ คงจะเป็นทัวร์มาจากสปป.ลาวนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ทัวร์มาจากสปป.ลาวมาถึงแล้วนะครับ
ผ้าพรมหนึ่ง
ขอกล่าวต้อนรับนะครับท่านมาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึงนะครับขอต้อนรับ
ผ้าเช็ดตัวหนึ่ง
<laughs>
นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทัวร์จากสปป.ลาวนะครับ
จะตีเขาพันออกแล้วมันจะตี
มาแล้วก็เข้าด้านในเลยนะครับเข้าด้านในเลย
สีม่วงเลย
นะครับเข้าด้านในศาลาของเรานะครับ
น่ารัก
กล่าวต้อนรับขับสู้แต่สำหรับข้าวปลาอาหารเนี่ย
จับมือไว้
ข้าวปลาอาหารทางแม่ครัว ใจดีเศรษฐีใจบุญกันนะครับด้านโน้นทำอาหารไว้นะครับช่วงนี้ก็ทางทัวร์คณะสปป.ลาวนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับก็คงจะประมาณ100หรือเท่าไหร่นี่แหละประมาณนี้อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
เน่ไปที่สีเขียว <laughs> น่ารักดีค่ะพี่น้องแต่ว่า
มาจากสปป.ลาวหรือเปล่าโอ้
สูงแห้ง
นะครับก็คงจะประมาณ400-500ขอกล่าวต้อนรับนะจ๊ะคนสวย จากสปป.ลาวนะครับ กระทงสวยๆนะครับสปป.ลาวนะครับขอกล่าวต้อนรับท่านมาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึงนะครับ
หลายแล้วแหม่มันขาดจากแค่รองเท้า
ขออนุโมทนาสาธุการ
เจ้าของบ่ใส่เออ
กับความเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างไทยลาวของเรานะครับ
ตะกร้าสองใบ
ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับผู้ที่มาถึงแล้วนะครับมาทำบุญกันนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันผมก็ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันนะครับด้านโน้นนะครับก็ไปบูชาพระไตรบางท่านก็ไม่รู้จักว่าบูชาที่ไหนนะครับเพราะว่าตามเสียงตามสายไปเลยนะครับด้านโน้นก็จะมีผ้าไตรแล้วก็จะมีธูปเทียนดอกไม้มี
สวย อะไรลูก เก็บเรื่อย มันไม่แตก มาเร็วมาเร็ว
ไม่ว่าจะเป็นขนมนะครับหรือจะมียานโภคทรัพย์นะครับด้านโน้นนะครับบูชาได้นะครับบูชาแล้วก็เดินตรงมาที่กองอำนวยการกลางของเรานะครับก็
ไปดูเร็วไปดูเร็ว สบายไหมลูก
บอกอยู่ค่าจัดของ
จะมีฝ่ายพิธีกร
อ้า เหยียบอะไรเนี่ย
ฝ่ายโฆษกนะครับชาวบ้านนักข่าว
ค่าจัดของเพิ่นบอกพนักงานหน่อย
นะครับที่การทำบุญกัน
พนักงานไปขายดอกไม้มาสั่น
นะครับ นำท่านก็ไป
เดี๋ยวก็เด้อมาเป็นเจ้าก็ได้ลูกใจห้อนเด้อ
ถวายได้นะครับแล้วก็
เลี้ยงน้ำส้มมาสั่น
มาต่อพระป่าลอยฟ้าเลยนะครับเอาให้ถึงยอด
เลี้ยงน้ำส้มหนึ่งเนาะ เย็น
ม่วงเขียว
นะครับวันนี้นะครับ
มันจังว่าหลงกัน
ม่วงเขียวน้ำตาล
โดยเฉพาะคนสูงจาก
อันนี้เบอร์ 10แล้วนี่เบอร์10 นะคะ
ลาว นะครับ
เบอร์10 ก็เบอร์ 0 ทั้งคุณเนาะ
นะครับ แล้วก็ขอฝากเจ้าหน้าที่เลยเด้อถ้าสปปลาวมาจะให้ท่านเขียน
ลอยต้องเผาไหม
ผมอ่านไม่ออก
ข้าวสาร1 กิโล
ให้เราเขียนเอานะครับเราเขียนเอาอย่าให้ท่านเขียนเลย
ยาสีฟันเนาะค่ะ จากคนยายแปรนะก็แปรเป็นข้องเนาะ
นะครับอ่านชื่อนามสกุลแล้วก็พอนะครับอย่าให้ท่านเขียน
นะ เอายาสีฟัน
ผมอ่านไม่ออก ผมกับปื๊ดปื๊ดเนี่ยนะครับเบ้าเล่าแต่ว่าเขียนเล่า
สุด โอ้เปิดครบแล้วเดี๋ยวไปกระจายแต่ของหนูเนาะเดี๋ยวจัดให้นะ
แล้วก็เตือนก่อน
ตามบินนั่นแหละ
อลิสมานี่ลูกเข้าไปไม่ได้
ของคุณยายเนาะ
ภาษาลาว
คุณยายเดิน
แล้วก็ฝากเด้อฝากทางครอบครัวใจดี
ผ้ากันเปื้อนหนึ่งผืนเนาะค่ะ
เรื่อง ข้าวปลาอาหารไว้นะครับ
เบอร์ 8มาม่า2 ห่อ
กรุงเทพนะ จากกรุงเทพมหานครนะครับ
ขนม 1 ห่อ
นายทินะครับเกียรติมณี
นี่เด้อ
นะครับจากกรุงเทพนะ ได้มาซื้อในที่ถวายวัดตำบลหนองจอก
ของยาย เบอร์ 0
100 รางวัลขอ
อันนี้ไปหา
ให้คุณพ่อมีอายุมั่นขวัญยืนพอเด้อ
กันเปื้อนเด้อ เราก็ไปหาเบอร์ 8มาม่า 4ห่อ
ขอให้คุณพ่อมีอายุสัก 100 กว่าปี มีเนื้อที่สัก100 กว่าไร่ มีบ้านหลังใหญ่สัก100 กว่าหลังพอเด้อ
เอามาม่ามาสี่
ขอให้ท่าน
สรุปกันไว้เอามากันเปลี่ยนมาก่อนเอามาม่ามาสี่
เนาะอุ๋งอิ๋งก็แม่หน่อยนะคะมาส่อยดาวนะคะพี่น้อง
แล้วก็ความโมทนาเหมือนกันคุณแม่
รางวัลใหญ่
เยาวรักษ์นะครับคุณแม่เยาวรักษ์
ของยายนี่ยายนี่ นี่
แจมใสเนาะ
นะคะขนมหนึ่งห่อ
ก็มาซื้อแผนที่ถวาย
ขนมมาอีก
หลวงพ่อ100 รางวัล100 บาทนะครับขอให้คุณแม่ทั้งสองคุณพ่อทั้งสอง
ไปเดินไปเดินไป
จงมีอายุมั่นขวัญยืนมีอายุสัก100 กว่าปี มีเนื้อที่สัก100 กว่าไร่มีบ้านหลังใหญ่สัก100 กว่าหลังมีรอมามาเด้อพอเด้อ อีกมาโอ้โหนรกเลยประกาศ
ครับ เปิดให้ลูกไหมนี่
โอ้ผู้อัน
เอามานี่
เต่าเอ๊ะกระเป๋าเจ้าที่
จับมือแม่ไว้
อันนี้ของไอ้นี่ โอ้เอาแล้วเดี๋ยวพี่ยาเนี่ยเอาลง เอาลงเดี๋ยวเอานี่เนาะของไผ่นี่ของอีลาบอกเดี๋ยวยายเปิดก่อน เอาแล้ว ผ้าขนหนูเล็กหนึ่งผืนเอามาก่อน
ทองนะครับ และช่วงนี้ก็ขอสาธุละนะครับ
มาม่า2 ห่อมาก่อนมาม่า
มาถึงแล้วก็เชิญใช้ร่มต่อสารเลยนะ ทางเราเป็นเศรษฐีทั้งหลายนะครับ ท่านอยากจะทำบุญส่วนไหนก็
หนูเล็กหนึ่งผืนข้าวสาร 2 กิโล
ไป ร่วมบุญนะครับ ไป
ข้าวสาร2 กิโลนะคุณแม่
ใจ หรือจะบูชาเครื่องเทียนดอกไได้เศรษฐีมีเศรษฐหรือจะเป็นยาโภคทรัพย์
ปลากระป๋องหนึ่ง
ก็ไปบูชาได้นะครับ ด้านโน้น
คนเหนียวเล็กปลากระป๋องหนึ่งอย่าฝ่าเปิดใบลูกข้าวสาร2 กิโล อันนี้โอเคเอานี่ได้แล้วนี่โอเคค่ะโอเคค่ะปลาคนหนูได้ไปเนื้อ เอาได้หันบอกโอเคเอานี่ขึ้นไปก่อนนะคะลูก มาค่ะ แต่คุณหนูย่ายว่าเพิ่นใส่ไปแล้วอาจารย์พา ใส่ในหันมาสั่งปลาคนหนูเล็ก ปลาคนหนูเล็กหนึ่งอัน นะคะ รับส่งดีโดหนึ่ง นะคะรวมด้วยช่วยกันนะคะ4 บาท100 บาท นะคะ
ผู้ใด อยากจะได้ของที่
มารุ่นช่วยกันค่ะ มาพี่ก็ได้ค่ะมาพี่ก็ได้นะคะ รุ่นไปค่ะ
ได้หมอนอีกแล้ว
อันนี้สี่เบอร์ไปโจกก่อนคุณแม่ไปโจกคูปองใส่ก่อนนะโจกคูปองใส่ก่อนนะคะ เอามาใส่ สี่ค่ะเอาใส่กาก้าไว้ก่อนนะคะสี่เดี๋ยวคุณยายจะเปิดให้ เดี๋ยวเด้อ เก็บเป็นอย่างเนาะแบบนี้เนาะ ข้าวสาร5 กิโล ข้าวสาร5 กิโลเดี๋ยวนะลูก ยังอีก ข้าวสาร1 กิโลเป็น5แล้วได้ไหมเนี่ย เป็น5 กิโลแล้วเดี๋ยว โอ้
ของยายหน่อยนะยายหน่อย
เป็น6 กิโลแล้ว
แม่ได้อะไรอ่ะ
กิโลละหนึ่งรางวัล
ได้ข้าวสาร
แม่ได้เข่า
หมอนหนึ่งลูกหมอนหมอนหมอนมาก่อนเลย
เอาไปแห่คอนวอยหุงเขา เอาไปแห่คอนวอยหุง
เออ
หนึ่งผืนไปเรียกมาแล้วลูกนะหาถุงมาไปเรียกมาก่อนจะมาเอาของก็ได้
น้องยิงว่าได้หมอนอีกแล้ว
เอาเอา 6 กิโล ข้าว6 กิโลผ้าถุงหนึ่งผืน
นะคะคลิปนี้ต้องฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องยังพบกันคลิปหน้านะคะ
มาได้อีก